<coughs> เอาโดดอ้าตาย โดด เอ๊ะโดดดิโดด เออโดด โดดโดด โดด โดดเอ็กดิ โดดเอ็ก มาอีกแล้วหรือ อีกโอ้สามต้นเลยแต่ต้นเล็กโอ้กระโดด โดด ใส่แว่นฉันเทพนะ ตายแล้ว ไปต่อไปดีกว่า ตายอีกแล้ว เจ้าชนะให้ได้ แล้วไม่ตาย วัด ป่าเลย ดู ไปต่อเลย ผมจะ ตายอีกแล้วต้องเริ่มใหม่เลย นี่นี่ นี่ อ่ะนี่ นี่ นี่อันนี้ อันนี้อีกที X X My God What the ที่มันรับกล่องออกมาด้วยนะ Oh my God What the โอ้ต้องโดดอีกทีงั้นเหรอ โดด ดูโฆษณาเลย เดี๋ยวโฆษณาเลย โฆษณาเลยเนาะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะกดออกได้วะเนี่ย เช้าเช้าเงียบ หยุดสักทีโอ้ไปดีกว่า วันนี้ไม่พูดเลยกันบาย